กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมนะครับช่อง KNONz นั่นเองนะฮะ วันนี้ฮะเราจะมาทำ reaction ดูวิดีโอ ทางบ้านนะฮะที่เขาลงกันฮะเขาไม่ได้ส่งมาด้วยคือเขาลงแล้วเราก็ไปหาดูนะ เนื่องจากจะเป็นช่องที่ไม่รู้จักไม่มีคนรู้จักนะก็ เป็น EP 2นะฮะ ก็จะรอดหรือจะร่วงฮะก็ไปดูกันเลยนะครับผม
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
ไม่หาเท่าไหร่นะฮะก็ ไม่รู้สิ หรือมันจะหาแค่ตอนอารมณ์นั้นๆหรือเปล่านะก็ไปดูคลิปต่อไปเลยนะ
ออกซิเจนคืออะไรอ่ะ
ออกซิเจนก็คืออากาศที่คนมีชีวิตจำเป็นต้องใช้ ถ้าหากไม่มีคนก็มีชีวิตต่อไม่ได้
งั้นท่านคือออกซิเจนของข้า
ออกซิเจนคืออะไรครับคุณผู้ชม ไปลองเอาไปเล่นกันดูได้นะออกซิเจนคืออะไร
ใน ดัน
โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมอันนี้คือเขาไปทำอะไร
มันจะติด
ลอดท้องมังกร
ต้องขย่มให้เรือมันยุบต่ำลง
ทำเลเขากรอบจังหวัดตรังนะ โอ้โหบรรยากาศก็คงจะแบบ ไอ้นี่มากเลยนะ ชื้นๆหายใจไม่ค่อยออกอะไรอย่างงี้
นะครับ บางจุดต้องใช้ไหล
ไอ้เหี้ย ยังมันได้ว่ะอันนี้คือมันได้คุณผู้ชม คุณผู้ชม ต้นหอม จบแล้ว จบแล้ว อันนี้หาจริงหาจริง โอ้ไม่ไหวไม่ไหว
ได้คบกันเฉย <laughs> ไอ้ไหม
ได้ครับกันใจ อีบ้า ไอ้ที่ถือว่าเขาคือไวรัลอย่างหนึ่งเลยนะคุณผู้ชมมีการดูเอ็ดอย่างเยอะ
ได้คบกันเฉย บ๊ายบาย
เป็นนี่ เป็นนี่หยัง
ได้คบกันเฉย
อีบ้า
โอเคครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปด้วยดี ใช่ไหม
เสียงกูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอเพียงจบไปเท่านี้นะครับ reaction EP ต่อไปจะเป็นยังไงก็เราติดตามชมนะครับ สำหรับวันนี้ มีข้อผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยณตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้ามีคำติชมให้พิมพ์คอมเมนต์หรือจะด่าผมก็ด่าได้แต่เบาๆนะครับคุณผู้ชม ก็อย่าลืมฝากไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจของการทำคอนเทนต์ต่อไปขอบคุณมากครับผมบ๊ายบาย